ตอนที่หนึ่ง ปริศนาบ้านลับ
โกะโกะอุ้ยหน้ากูเปื้อนเลือดว่ะโกะ
ใช่เพื่อนนายไปกินอะไรมา
เมื่อกี้ดิขับรถมึงอะตามมาช้าแม่ง มีคนปา มะเขือเทศใส่หน้ากูแม่งไม่รู้เป็นตำรวจอะดิโธ่
โอ้โห เฮ้ยเหี้ยคนสมัยนี้ไม่เหี้ยจริง
เออ
เพื่อน
แล้วมึงไปตัดผมทรงอะไรมาเนี่ย
อ๋อ พอดีกูดูวันพันแมนมา ชอบอ่ะ
โล้นเลย
ใช่แล้ว โลนซ่าไงล่ะเพื่อน
เฮ้ย เออกูได้รับวอมานะเว้ยว่าแบบ เกิดการจลาจลจราจรมีผู้บุกรุกผู้ก่อการร้าย <laughs> มา มาแบบ มาแบบ ฆ่ากันตายกับพวกตำรวจกับพวกทหารแล้วไอ้นี่ตัวอะไรวะเนี่ย
แมลงปอเพื่อน
อะไรปออ๋อ
ใช่แล้ว
เนี่ย หมอครับมันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย หมอก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ มันแบบมันแบบเกิดขึ้นเร็วมาก เกิดขึ้นเร็วมาก
คุณหมอหาเห็บเหรอครับ
เปล่าค่ะคุณหมอหา
คุณหมอ
คุณหมอหาหมัดค่ะ
โอ้ เอาหมัดไอ้สัตว์
เอ้ยใจเย็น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 คุณเป็นเอ้ยมึงเป็นตำรวจนะโกะ
เฮ้ยขอโทษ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  ขอโทษโทษโทษ
เราชื่อกิ๊กไงโถ
หมอหยอกเล่นครับ
เออผมผมชื่อพลตำรวจเอ่อผู้กองกิ๊กนะครับก็นี่ก็จ่าโกะ
ครับผมจ่าโกครับ
ก็ มีอะไรก็โทรมาได้นะครับ ได้ค่ะเพื่ออะไรคะ เออ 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 เดี๋ยวส่วนตัว โทรมาที่หนึ่งเก้าหนึ่งอะฮะหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ใช่
เยี่ยม
เฮ้ยนี่มันไอ้ต่องว่ะ
เฮ้ยต่องเพื่อน
ไม่ต้องมายุ่งกับกูมึงแม่งไม่จ่ายค่าเหล้า ผมหนีเลยเหรอโกะ
I'm sorry เพื่อน
มึงไม่จ่ายค่าเหล้าอ่ะ
มันกู เฮ้ยเงียบๆไว้
อืม
เฮ้ย ทำไมทุกคนมามาอยู่ที่นี่หมดเลย
อ๋อมันมันเกิดการจลาจลจราจรเนี่ยเพื่อนมึงไม่ได้รับอันนั้นเหรอ ไม่ได้รับวอ
ผมเมาครับ I'm sorry
มึงเป็นตำรวจจริงปะเนี่ย
ท่านจ๋า เฮ้ยกูเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบไง
อันนี้ลูกน้องลูกน้องเรานะเนี่ย
เอาเหรอ
ใช่ แต่ถึงแม้เขาจะอยู่เอ้ยใจเย็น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 
อ่าอ่าโทษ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 
โอ้โห
วันนี้ยังไม่สั่ง
เดี๋ยวเราต้องไปถามคนข้างในไหมอุ้ย
ได้เลย
เนี่ยเกิดการจราจรจราจรตำรวจมีการตำรวจตายด้วย
เชื่อว่าเอ้ยไอ้กิฟเฮ้ยแม่ผิดคน
เนี่ย อุ้ยแฟนเขาน้องมิวน่าจะแบบเสียใจอ่ะใช่กูจำได้เอ้ยอะไรอะไร
ไอ้สัส
เจ็บเจ็บเจ็บวะเนี่ย
<laughs>
อุ้ยเนี่ยทหารเต็มเลยอ่ะ ไม่มีอะไรหรอกวะ
<laughs> เพื่อนไม่อยากดูเหรอ
ไม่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  มันมีอะไรที่เราลืมลบไปอ่ะเพื่อนเราอย่าไปดูเลย
น่าใช้ได้เลยนะ
อุ้ยอันนี้ ไม่มีอะไรนะ อุ้ยเนี่ยเพื่อนมันเกิดการจราจรจราจรจราจรจัดเอ้ย จริงๆด้วยอ่ะ มัน มีการกระจกแตกอุ้ยอันนี้
โอ้
ผู้ก่อการร้ายทำผู้ก่อ
กระจกแตกจริงด้วย อ๋อเหรอ
ใช่
เออ เพื่อนมีคนนอน
ไหน ใช่ใช่มันยังไม่มีใครตายมันยังแบบ
เราจะไม่ช่วยเขาเหรอ
มีผู้บาดเจ็บก็จริงแต่มันแบบไม่มีใครตายเนี่ย
เขานอนปวดหัวอยู่ตรงนี้อ่ะ
เราต้องเอาเครื่องเคลื่อนย้าย มาไว้เอาคนไว้ข้างนอกแล้วไอ้คนพวกข้างนอกแม่งพวกตำรวจแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลย
เพื่อนอยู่ไหน
เราอยู่ในบ้านเพื่อน
อ๋อ ลงไป
เดี๋ยวเราเอาเอาเอาคนออกข้างนอกก่อน เอาเครื่องอันนี้เครื่องเคลื่อนย้ายลบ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 
โอ้ ใน ใน ยศอะไรเนี่ยเพื่อน
อ๋อเราผู้กองไง
โอ้ นายกำลังย้ายไปไหนนะเพื่อน
ย้ายไปให้หมอเขาช่วยไง
อืม
หมอ อะไรคะช่วยหน่อยนะ คนเจ็บ พวกตำรวจเขาไม่ช่วยกันเลยอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวกูต้องไป
ลูกน้องเราแม่งโคตรแย่
ฟ้องสารวัตรละ มึงไม่ไปเข้าไปดูคนหน่อยวะ
พี่พี่อ่ะ
เราดูคนแล้ว
เขาเจ็บกันไหมอ่ะ
นะ จะถามอะไรนักหนาอุ้ยใจเย็นเพื่อนใจอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ ไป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 
ไปกันเถอะเพื่อน
ใช่
go
เราต้องไปหาเบาะแสเว้ย เพราะมันเนี่ยมีลูกกระทรงกระสุนด้วยว่ะ ที่มันเกิดการจราจรจราจรจริงๆด้วย
เฮีย บ้าเอ้ย เรามาช้าไปแน่เลยเพื่อน
ว่าจะมีผู้ร้าย ฆาตกรฆาตกรยังอยู่ในนี้ป่ะวะ เชี่ยนี่เขายังไม่ตายใช่ไหม
ใช่เขาปวดหัว เขานอนพัก
อืม ไอ้เหี้ยคุณ คุณ
ฮัลโหลครับ
อุ้ยไปเพื่อน
อ่ะไปกันเพื่อน
ไปไปเดี๋ยวกูขอไปหาคนตายแถวนี้กันเผื่อแบบมีหลักฐาน
ได้งั้นเดี๋ยวกูมานะกูไปรถแป๊บนึง
ได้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  เอ้า คุณครับ ฮัลโหล คุณ คุณชื่อ มิเชลใช่ไหมครับคนที่แจ้งมาทางตำรวจ ใช่ค่ะ ฉัน ฉัน <coughs> ฉัน เป็นคนแจ้งค่ะ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าใครเนี่ยเป็นคนที่ เอ่อ เอ่อคุณพอรู้ไหมว่าใครเป็นคนทำ อ่ะไอ้ผมขอถามนะ เออ เขาชื่อว่า เชี่ยอะไรวะเนี่ยมึงเอาเฮ้ย
เพื่อน
เฮ้ยเอาขี้มันหายไปไหนวะ
เกิดอะไรขึ้น
เอา
เกิดอะไรขึ้น
เมื่อกี้ไม่มีคนยิง เอ่อพยานของเราเว้ยแล้วมันหายมันเราต้องรีบตามมาเพื่อน
วะ ไป go
เชี่ยมันออกไปทางหน้าวะ
เฮ้ย
ไปไปไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถตาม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 
go
เดี๋ยวมึงขึ้นรถมึงนะกูไปละ